สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในช่องสาวปอยลูกคนสวนนะคะ วันนี้ก็จะมาขูดมะพร้าวกัน ว้าว ดูหน้าตาก็รู้ว่าอร่อย เรามาเริ่มขูดกันเลยนะคะทุกคน นี่คือที่ขูด เราก็จะขูดตรงขอบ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 ก่อน อือหือ มะพร้าวขาว แถมยังมันด้วย
ใช่ไหม
อืม
เยอะนะ ดูสิ น้ำมันเต็มลูกเลย
อู้ ขูดแบบจวดจ้าดจวดจ้าด
ทั้งลูกเลยเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย สกายดูไว้ เวลา มะพร้าวที่ มีมันดีนะกะทิดีนะเนี่ย พอเราบีบแล้วเรามาทำอย่างนี้คล้ายๆกับ น้ำมัน เนี่ย ทำน้ำมันมะพร้าวดี หอม
คือจังได
น้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะ เนี่ยบีบดูแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันเห็นไหมเออเนี่ยเขาสำหรับทำกะทิ จับไว้ กะทิดีดีเนี่ย คั้นกะทิดีดี
ฮัลโหลทุกคน นี่ไง อืม ขูดไวมาก ขูดไวมาก นี่คือทักษะการขูดนะคะทุกคน
นี่อาบน้ำที่เป็นแบบนี้แล้ว
อื้อหือ เป็นไงล่ะ ขูดไวมาก ขูดไปไว้ทำ เอ่อ ขนมหวานกินนะคะทุกคน ขูดออกมาก็จะได้ประมาณนี้
คนคือถนัดขูดจังซี่เนาะแต่ว่าเราแค่ขูดซ่า
ทุกคนมาดูหน้าตาคนขยันกัน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ <laughs> ขูดไปยิ้มไป <laughs> อืม ขูดแบบอารมณ์ดี <laughs> ได้เยอะมาก
ถอยหลังไปใจลูก ฮะมานี่
เออ
เออ
อยากเป็นแขกรับเชิญ
อืม อืมอยาก
บ่โดน แต่ว่าต้องมี โอ้ลีลาวดี รถเสียงดังแท้
กินน้ำจักหน่อยก่อนเด้อ อู้ กินแล้วก็ยิ้มนะทุกคน
อ่ะพับให้พี่สิพี่ร้อน
อุ๊ย เมื่อกี้ใครเอาใบไม้มาพันให้ บ๊ายบายทุกคน